ภาษาไทย หลั่งไกล ทั่วเอเชีย หลาย ๆ ประเทศ แห่เรียนและสนใจภาษาไทยมากที่สุด สวัสดีครับกลับทักทายสบายดีสวัสดีครับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมทุกคนนะครับเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทั้ง สอง YouTube บ่าวนุพี่น้องเนาะพบหน้าพบตากันกับบ่าวนุครับพี่น้องคนเก่าก็เดิมครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่เนาะที่ว่าเขามารับชมใหม่เด้อครับพี่น้องฝากเป็น กำลังใจครับพี่น้องเนาะในการกดไลค์ครับกดติดตามกด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปพี่น้อง กลับเป็นทางด้านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ามื้อนี้ก็คือบ่าวนุได้บอกไปมาภาษาไทยแบบค่อนข้างว่าเป็นนาที่สนใจหลายพี่น้องในยุคปัจจุบันเนาะบ่ว่าจะเป็น หลายๆประเทศเลยพี่น้องที่ว่าให้ความสนใจนั่นเองและยิ่งไปกว่านั้นเนาะพี่น้องเนาะก็คือล่าสุดนี้อ่าบ่าวนุไปเห็นครับ คนเวียดนามเนาะหรือว่า ใส่ภาษาไทยพี่น้องเนาะในการสื่อสารแบบว่าประมาณแบบ ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องยุคปัจจุบันเนาะก็คือแบบหลายๆประเทศเลยที่ว่าให้ความสนใจเกี่ยวกับภาษาไทย บ่ว่าจะเป็นเวียดนามพี่น้องจีนแล้วก็ อ่าหลายๆประเทศเนาะญี่ปุ่นนั่นนี่แล้วก็ ทั้งล่าสุดเนาะพี่น้องก็คือคนรัฐฉานคนไทยใหญ่แล้วก็คนเมียนมาถือว่าให้ความสนใจหลาย เพราะเหตุผลนี้เนาะบ่าวนุเชื่อว่าเพราะเหตุผลนี้จึงแบบ หลายๆประเทศเนาะจึงแบบแห่อยากเรียนภาษาไทยพี่น้องเนาะเพราะว่าการที่เขามาประเทศไทย การได้ทำงานทำการพี่น้องหรือว่าการสื่อสาร ต่างๆ มันก็เป็นเหตุผลดีเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าได้เรียนภาษาไทย แล้วก็ล่าสุดพี่น้องเป็นหยังจึงว่าโชคดีเนาะสำหรับคนลาวเนาะที่ว่าได้ บ่ได้เรียนภาษาไทยก็สามารถ สื่อสารได้พี่น้องอ่ะอันนี้เป็น มนุษยบาอันนี้เป็นอ่าความโชคดีเนาะของคนลาวที่ว่า แบบว่าคือเราเห็นเด้อพี่น้องเนาะการบางครั้งคนลาวได้ใช้ภาษาไทยในการที่ว่า สื่อสารทางด้านโลกออนไลน์ต่างๆพี่น้องบ่ว่าจะเป็นการเฮ็ด YouTube บ่เนาะครับเนาะหรือว่าการขายของ การอ่าไปทำงานอยู่ประเทศไทยนั่นนี่เนาะก็เป็นเรื่องราวที่ว่าโอ้คนลาวโชคดีมากเนาะที่ว่าบ่ต้องบ่จำเป็นต้องไปเรียนหยังมากมายพี่น้องเนาะการที่ว่าเว้าภาษาไทยบางคนก็เว้าเป็นตั้งแต่ยังน้อยๆเลย ถือว่าเราโชคดีหลายเนาะครับเนาะที่ว่าได้ โดยที่ว่าบ่ได้ไปเรียนหยังมากมายนะพี่น้องเนาะแต่ว่าสามารถ เข้าใจหรือว่าฟังภาษาไทยรู้เรื่องแบบนี้แหละพี่น้องเนาะในการที่ว่าเห็นหนุ่มเวียดนามคนนี้เล่าแบบค่อนข้างว่าเว้าภาษาไทย แต่ว่าครับพี่น้องคนลาวเนาะคือว่าคนลาวจำนวนน้อยนิดพี่น้องเนาะที่แบบว่าเว้าหลายๆเว้าหลายๆภาษาหรือว่าเว้าภาษาไทยคิดว่า ลืมชาติลืมบ้านเกิดเมืองนอน โอ้โหพี่น้องเอ้ยคิดแบบนี้นะบ้านเราแบบบ่เจริญเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคิดได้แต่ส่ำนี้ อันนี้เนาะครับคือแบบเปิดมุมมองใหม่ๆถ้าว่าผู้ใดเก่งเรื่องภาษาพี่น้องหรือว่าเก่งเรื่อง อ่าหลายๆเรื่องเนาะในการที่ว่าภาษาก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะในในยุคปัจจุบันก็คือการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ การศึกษาหาความรู้พี่น้องก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะถ้าว่าเรา พูดได้หลายภาษาหรือว่าสื่อสารได้หลายภาษากับหลายๆประเทศเนาะก็จะเฮ็ดให้เราน่ะค้าขายหรือว่าการคมนาคมการ ถือว่าการคบหาสมาคมต่างๆเนาะพี่น้องก็จะง่ายขึ้นเนาะครับเนาะบ่ต่างหยังกับนี่แหละคนเวียดนามเนาะพี่น้องก็คือเขาเจ้าศึกษาเกี่ยวกับภาษาไทยค่อนข้างว่าหลายเลยการได้เรียนได้ร่ำพี่น้องหรือว่าการได้ศึกษาภาษาไทยโดยที่แบบเขาเจ้ามีความมุ่งหวังพี่น้องในการที่ว่ามาทำงานอยู่ประเทศไทยบ่เนาะครับเนาะหรือว่าหลายๆเรื่องการเฮ็ดธุรกิจกับคนไทยก็เป็นเรื่องราวดีครับเนาะที่ว่าหลายๆคนสนใจภาษาไทย เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้องมุมมองเนาะของหนุ่มเวียดนามคนนี้เล่าบอกประมาณไหนพี่น้องที่ว่าสนใจหลายที่ว่าเรียนภาษาไทยหรือว่าการ ใช้ภาษาไทยเนาะบาเล่านี่บอกภาษาไทยคล่องแคล่วส่ำใดครับมาเบิ่งมาชมคลิปของหนุ่มเวียดนามคนนี้ก่อนครับเนาะแล้วจังมาโอ้ลมกันใหม่ครับพี่น้อง ว่าภาษาไทยนี่ส่ำใดครับหรือว่าเป็นยุคในยุคปัจจุบันที่ว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้องภาษาไทยดังไกลทั่วเอเชียกับอะไรครับเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมคลิปนำกันก่อนนะครับเนาะบ่าวหนุ่มเวียดนามคนนี้จะพูดภาษาไทยชัดขนาดไหนครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยครับ
ร่มเย็นสบายนะครับ คนเห็นข้างหลังผมไหมครับ ที่ดอกไม้ ต้นไม้มีเยอะมาก ต้นไม้กำลัง เขียวอยู่เลย ช่วงสิ้นปีอากาศจะแบบ ไม่ร้อนมากอะถ้าผมมา ช่วง กลางปีนี่ อากาศมันร้อนมากจริงๆ แล้วเนี่ยคือข้างหลังผมนะครับ อากาศดีมาก แล้วต้นไม้ข้างทางก็ สีเขียว หมดเลยนะครับ สวยจัง เป็นถนน สาม เส้นทาง ที่ไทยเขาก็ขับ มอเตอร์ไซค์ กันเยอะเนาะ แต่สิ่งที่ผมสังเกตคือแบบเขาไม่ค่อยได้ใส่พวกหมวกกันน็อกเหมือน คนนี้คนเนี้ย ที่เวียดนามถ้าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกแบบเนี้ยจะโดนตำรวจจับหมดเลยนะครับ ไทยสร้างระบบรถไฟฟ้าในใต้ดินมานานมาก แต่ยังใช้งานได้ดีถือว่าโครงสร้างนี่เขาทำงาน เรียบร้อยและแบบดีมากนะครับ ชื่นชอบจริงๆชื่นชมนะครับ ตอนนี้ กำลังไปอีสเฟียนะครับถนนคนเดิน เดินสวยมากสกายวอล์กแบบ สวยมากจริงๆนะครับมีต้นไม้ด้วย สะอาด และข้างๆจะเป็นสวนเมื่อก่อนผมจะไปวิ่งในสวนนี้ บ่อยนี่ อาร์ ที เอ ตรงนู้นนะครับ คนเดินเยอะมากจริงๆ นี่พี่สาวผมนะครับ เขาทำงานที่กรุงเทพ
อ่าโอเคครับพี่น้องเนาะถือว่าได้เบิ่งได้ชมคลิปร่วมกันครับกับเป็นเรื่องราวหนึ่งที่บ่ว่าโอ้โหหนุ่มเวียดนามคนนี้เนาะเก่งมากครับพี่น้องที่มาสื่อสารภาษาไทยเนาะครับถือว่าจะผิดแน่อ่าถือว่าจะผิดแน่ครับเนาะถือว่าผิดแน่แต่ว่าก็คือเป็นมุมมองหนึ่งครับที่ว่ามีความค่อนข้างว่าเป็นคนยุคใหม่พี่น้องที่ว่าใส่ภาษาไทยที่แบบเก่งหลายบ่รู้สึกว่าเก่งหลายในระดับนี้เนาะครับถือว่าคนเวียดนามนี่ ภาษาของเขาจะแบบว่าบ่ใกล้เคียงกับภาษาไทยเด้อพี่น้องมันคนละเรื่องกันเลยแต่ว่าเขาเจ้าก็คือบ่ธรรมดาเนาะในการที่ว่าใส่ภาษาไทยได้คล่องแคล่วหลาย มันแตกต่างจากคนลาวพี่น้องเนาะคนลาวนี่บางคนหรือว่า ค่อนข้างว่าเว้าได้เลยครับหรือว่าแบบคนลาวบางคนที่อยู่ประเทศไทยล้นเนาะแต่จะชินเคยครับหรือว่าคุ้นเคยกับภาษาไทยแล้วก็เว้าได้หลายอย่าง ถามว่าบ่โนเฮ็ด YouTube เห็นอ่าพี่ๆคนไทยเนาะครับคอมเมนต์มาอยากให้เว้าภาษาไทยเลยเพื่อจะดึงดูดหรือว่าอยากให้คนไทยเข้าใจเนาะครับเนาะอันนี้บ่โนอยากเว้าอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าย่านมันผิด <laughs> ย่านมันผิดบางเทื่อก็เว้าบ่โนพูดไทยเดี๋ยวเดี๋ยวไปหลุดอ่าเป็นภาษาลาวแล้วนี่นะพี่น้องเห็นบ่เนาะบ่โนนะ บ่โนเคยปลอมเป็นคนไทยครับตลาดอันนั้นเราเดืองเนาะพี่น้องเนาะก็เป็น คำแบบเออมีคำลาวปนแน่ครับเนาะหรือว่าเว้าไทยแน่ไปสอดออกลาวเลยอันนี้ก็ ย่านว่ามันผิดพลาดพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็คือบ่คนไทยเขาจะบ่ว่าหยังเนาะครับเนาะก็คือว่าผิดว่าผิดพลาดก็บ่เป็นหยังแต่ว่าก็บ่โนเองย่านว่ามันผิดอ่าภาษาไทยนั่นนี่นะพี่น้องก็แบบ ถามว่าเว้าได้เนาะต่อไปอาจจะเว้าอยู่ครับเนาะจะได้กับเบิ่งชมกันต่อไปแล้วก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งครับพี่น้องที่ว่าภาษาไทยคือแบบคือบ่โนเว้านะว่าหลายๆประเทศเนาะครับเนาะหลายๆประเทศเลยให้ความสนใจกับภาษาไทยเนาะบ่ว่าจะเป็น นี่แหละพี่น้องเวียดนามเนาะอ่าเวียดนามหรือว่า เมียนมาเนาะครับแล้วก็ญี่ปุ่นนั่นนี่เนาะที่ว่าหลายๆประเทศในอ่าในอาเซียนเนาะครับเนาะที่ว่าให้ความสนใจกับภาษาไทยเชื่อว่าถ้าว่าผู้ใดนะครับเว้าภาษาไทยได้อาจจะฟังภาษาลาวเข้าใจนิดนึงพี่น้องเนาะแต่ว่า ก็ถือว่าดีครับที่ว่าคนลาวเฮานี่โชคดีหลายเนาะที่ว่านี่แหละพี่น้องบ่ได้เรียนภาษาไทยอิหยังมากมายเนาะแต่ว่าสามารถพูดไทยได้เลยหรือว่าภาษาไทยภาษาเขียนพี่น้องเนาะก็สามารถอ่านได้เนาะแต่ว่าถ้าว่าสิให้เขียนหรือว่าสิให้ อ่าเขียนทุกทุกคำที่มันถูกนะพี่น้องบ่นุก็บ่บ่กล้าการันตีนะบางครั้งบ่นุก็ยังเขียนผิดเนาะแต่ว่ามี พี พี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ว่าเออเขียนผิดนะอันนี้เนาะครับก็เป็นโอ้โหนี่นะครับที่แบบว่าเออภาษาไทยบางครั้งมันก็ คนละอย่างกับพี่น้องกับภาษาลาวมันสิคุ้นเคยหรือว่ามันสิใกล้เคียงกันอยู่นิดนึงครับแต่ว่าก็คือบางคำ บางอ่าพยัญชนะพี่น้องมันจะแตกต่างกันมากแล้วครับเนาะ โอเคครับพี่น้องเรามาเบิ่งมุมมองของพี่ๆคนไทยว่าอ่าเขามีความรู้สึกอย่างไรครับที่ว่าเห็นหนุ่มเวียดนามคนนี้พูดภาษาไทยนั่นเอง คอมเมนต์ท่านแรกเพิ่นพูดไว้อย่างนี้ครับเพิ่นบอกว่าอ่าฉันภูมิใจมากฉันมีแฟนต่างชาติแต่ฉันให้ ลูกพูดภาษาไทยเป็นภาษาแรกตั้งแต่เกิดส่วนภาษาของพ่อเขา ก็จะเรียนรู้ได้เองจากพ่อและที่โรงเรียนนะครับเนาะอันนี้คอมเมนต์ของ พี่คนไทยครับ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกภาษาไทยติดอันดับภาษาที่เรียนรู้ อ่ายากที่สุดในโลกหนึ่งในสิบ ใครที่สามารถฝึกอ่าใช้ได้ถือว่าเก่งมาก คุณเก๋าใช้ภาษาไทยได้พอได้ดีพอๆกับคนไทยจริงๆ ครับส่วนที่ไหนจะมองว่าคุณ อ่าว่าพูดภาษาไทยได้เป็นการขายชาติก็เป็นเรื่องของอ่าคนละมุมมองนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของพี่ๆคนไทยนะครับเนาะ คอมเมนต์ท่านต่อมาพี่น้องคุณบอกว่าพูดอ่าถ้าพูดไทยได้ก็ ก็จะฟังลาวได้รู้เรื่องนิดหน่อยนะครับเนาะอันนี้เป็นคอมเมนต์หนึ่งครับรายการคอมเมนต์ต่อมาคุณบอกว่าตามคำทำนายไทยจะเข้าสู่ยุคภาษีทองของอำไพภาษาไทยจะเป็นภาษากลางของโลกอีกภาษาหนึ่งครับ อันนี้ก็จะแบบเป็นคอมเมนต์เนาะพี่น้องเป็นมุมมองหนึ่งที่แบบว่าพอรู้สึกว่าโอ้ ภาษาไทยคือต่อไปพี่น้องอาจจะ โกอินเตอร์ก็อะไรเนาะครับเนาะเพราะว่าหลายๆประเทศเลยที่ค่อนข้างมาสนใจ ภาษาไทยพี่น้องในการที่ว่าสามารถสื่อสารภาษาไทยได้เนาะอาจจะแบบก็คือจุดหนึ่งพี่น้องเนาะในการที่ว่าประเทศไทยคือ หลายๆเรื่องที่แบบว่าอ่าเศรษฐกิจพี่น้องทางด้านเศรษฐกิจเนาะพัฒนาแล้วก็หลายๆคนอยาก เข้ามาทำการทำงานพี่น้องเนาะจุดสำคัญคือการที่ว่าเจรจาทางด้านสินค้าหรือว่าการคมนาคมการที่ว่าอ่าไปมาหาหาสู่กันพี่น้องเนาะก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่า ภาษาไทยคือเป็นจุดกลางหนึ่งพี่น้องเนาะที่ว่าเป็นน่าสนใจหลายแล้วก็มโนสว่าภาษาไทยนี่ม่วนพี่น้องเนาะเว้าเพราะดีก็เคยมโนเคยมักสาวไทยนะครับ <laughs> แบบว่าพังเสียงก็จะออนซ่อนพี่น้องเนาะในการที่ว่าสวัสดีค่ะสวัสดีอย่างประมาณนะพี่น้องแล้วก็เบ้าแบบขอบคุณนะคะนั่นนี่นะก็ม่วนนะครับพี่น้องอันนี้แบบติดใจสาวไทยอย่างว่าภาษาเพิ่นเพราะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเรื่องเล่าในอดีตครับเนาะกับบ่มีหยังหลายครับสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อครับเนาะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองของบ่าวนูนเองครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับพี่น้องพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย